Welcome to Thailand. Tom Tom where you go last night?
I love เมืองไทย I like ผัดผง
น้องนางคงทำให้ทอมลุ่มหลง
I love ผัดผง I love เมืองไทย
เที่ยวเมืองไทยได้กำไรชีวิต ได้ผลผลิตแหล่งวัฒนธรรม คุ้มค่าเงินทองเป็นกอบเป็นกำ ดูสิ่งสูงล้ำโบราณโบราณ เศรษฐกิจเบิกบาน ปีการท่องเที่ยวไทย แหลมทองของไทยมีของดี ธรรมชาติพอมีใครเห็นเป็นติดใจ วัดวารามวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ประเพณีไทยน่าตื่นใจลุ่มหลง อย่างงานสงกรานต์และลอยกระทง ยังคงเชิดหน้าชูตาฝรั่งมังค่ามายกพลขึ้นบก ศกนี้ปีนี้ปีเที่ยวท่องไทย มาแอวกันโลดเที่ยวให้อิ่มน้ำใจ ลืมเรื่องเลวร้าย
ประดับทีละห้าท่านนะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่าน ส่วนวุฒิบัตรนะครับเราจะแนบไว้กับวุฒิบัตรการ ฝึกอบรมสำเร็จนะครับก็เป็นสองใบนะครับ ผู้รับการฝึกทุกท่านทั้งหมดแถว ต้อง ครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กองกับการเจ็ดกองบังคับการฝึกพิเศษ จะประดับเข็มเชิดชูเกียรติให้ผู้ที่ ทดสอบจิตใจโดดหอสูงระยะสามสิบสี่ฟุตขอเชิญผู้รับการฝึกแถวที่หนึ่งประดับปีกหอครับ ก้าวเท้าขวาครับ ขอเสียงปรบมือนิดนึงครับ ขวาหันเลยครับ เดินเลยครับ แถวที่สองประดับปีกหอ แถวที่สามประดับปีกหอ แถวที่สี่ประดับปีขอ แถวที่ห้าประดับปีขอ แถวที่หกประดับปีขอ ดันขึ้นมาให้เต็มเลยครับดันขึ้นมาให้เต็มเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับที่เดิมแถวที่เจ็ดประดับปีขอ ดันขึ้นมาให้เต็มครับเดี๋ยวให้กลับถอยหลังเหมือนเดิม แถว ที่แปดประดับปีขอ และสุดท้ายครับแถวที่เก้าประดับปีขอครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ครับขอแสดงความยินดีกับผู้รับการฝึกทุกท่านนะครับผู้รับการอบรมทุกท่าน ที่ทำการทดสอบจิตใจนะครับขอบคุณ เจ้าหน้าที่ ผู้ขับหมวดทุกท่านนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับให้ทุกท่านไปรวมแถวด้านหน้าห้องประชุมเลยครับในพิธีนะครับท่านจะเป็นประธาน ขอเรียนเชิญท่านประธานขึ้นแท่นรับความเคารพครับ
ทำความเคารพ นายสมโพธินรัตน์แก้วดวง ผู้อำนวยการ สำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปรามกรมสรรพสามิตประธานในพิธีเอา เอา ผมร้อยตำรวจตรีวสันต์เอกอุ่นผู้ขบวนกองกำกับการเจ็ดกองบังคับการพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนำผู้รับการฝึกอบรมหลักสูตรโครงการพัฒนาเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐในการป้องกันและปราบปรามบุหรี่ผิดกฎหมาย แบบบูรณาการรุ่นที่หนึ่งจำนวน สี่สิบห้า คนมาเพื่อรอกระทำพิธีปิดการฝึกอบรมและรับฟังโอวาทจากท่านบัดนี้พร้อมแล้วครับ เอาระเบียบครับ
ขอเรียนเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
เอาเอา มือครับ
ท่านสมโภชรัตน์แก้วน่วม อนุกรรมการกำกับดูแลการป้องกันและปราบปรามการปลอมแปลงบุหรี่โรงงานยาสูบ ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปรามกรมสรรพสามิต ท่านผู้กำกับการ ท่านรองผู้กำกับการ ท่านผู้มีเกียรติ และผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน โครงการพัฒนาเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ ในการป้องกันและปราบปรามบุหรี่ผิดกฎหมายแบบบูรณาการ เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากคณะอนุกรรมการกำกับดูแลการป้องกันและปราบปรามการปลอมแปลงบุหรี่ โรงงานยาสูบกระทรวงการคลัง คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ ในการป้องกันและปราบปรามบุหรี่ผิดกฎหมาย จึงมีมติให้โรงงานยาสูบให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดโครงการฝึกอบรมดังกล่าวขึ้น ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบห้า คน ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิต สามสิบสอง คน เจ้าหน้าที่กรมศุลกากร สิบ คน และเจ้าหน้าที่สำนักป้องกันบุหรี่ผิดกฎหมาย สาม คน โดยได้รับการสนับสนุนคณะวิทยากรและครูฝึก รวมทั้งสถานที่ในการฝึกอบรม จากกองกำกับการเจ็ด กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธาน มอบใบประกาศนียบัตรแก่เจ้าหน้าที่ผู้ผ่านการฝึกอบรม และกล่าวปิดการฝึกอบรมโครงการพัฒนาเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ ในการป้องกันและปราบปรามบุหรี่ผิดกฎหมายแบบบูรณาการ รุ่นที่หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
เอาเอา
หนึ่ง นางสาวพรพันธ์ธรรมไพบูลย์ สองนายวิทยาเหมสูงเนิน สามนายเสถียรสัพพันธ์ สี่พันจ่าเอกพินิจธารศักดิ์ ห้านายวานิชตุ่มมาศ หกนางสมพรวาลิศ เจ็ดนายวิภาสธนาพร แปดนายภาคภูมิเศรษฐกิจ เก้านายวินัยสิงห์แก้ว สิบนายสุธีแซ่เดี่ยว สิบเอ็ดนายประสิทธิ์สายทอง สิบสองนายปริญญาบุญมงคล สิบสามนายพันธนัทธนาวิมล สิบสี่นายสมบูรณ์ทองเกื้อ สิบห้านายสิริวัฒน์ฉัตรโชติวรกิจ สิบหกนายจิรพงษ์จิตการ สิบเจ็ดจ่าเอกภูมิศักดิ์กินจัตุรัส สิบแปดนายธีรพัฒน์ผู้เต็ง สิบเก้านายมนตรีขุนพล ยี่สิบนายมงคลคำวงศา ยี่สิบเอ็ดนายสุภาพลิ้มรุ่งเรือง ยี่สิบสองนายนพดลสินศักดิ์ ยี่สิบสามนายสมาร์ทสมานชัย ยี่สิบสี่นายปุณณวัชริต ยี่สิบห้านายสมกิจเชียงเครือ ยี่สิบหกนายวิวัฒน์สุขบุตร ยี่สิบเจ็ดนายอัมพันธ์ภักดีลักษณ์ ยี่สิบแปดนายมานพจิ๋วบำรุง ยี่สิบเก้านายสายชนกองค้า สามสิบจ่าเอกอภินันท์น้อมระวี สามสิบเอ็ดนายกฤษณะไวยพัฒน์ สามสิบสองนายสมชายโชคเฉลิมวงศ์ สามสิบสามนายสุภลักษณ์ตาเดอิน สามสิบสี่สิบตำรวจตรีชัยชุมพลพันภักดี สามสิบห้านายสุทัศน์เปลี่ยนปลื้ม สามสิบหกนายรังสรรค์จิตสิริ สามสิบเจ็ดนายสหสรรฐานะพลทิพย์ สามสิบแปดนายยุทธนาหวังกลับ สามสิบเก้าว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์สุวรรณรัตน์ สี่สิบ นายประเสริฐเพ็ญไพจิตร สี่สิบเอ็ดนายอติ นวจันทร์ สี่สิบสองนายยงยุทธชัยนิต สี่สิบสามนายขจรศักดิ์สอนละขันธ์ และสี่สิบสี่นายสราวุธ ทิมเล่มกิม ขอแสดงความยินดีทุกๆท่านที่ได้รับสิทธิบัตรและจบการอบรมนี้ครับ
ท่านผู้กำกับ ท่าน หัวหน้าสปบของโรงงานยาสูบ ท่านคณาจารย์ ท่านเจ้าหน้าที่สรรพสามิต เจ้าหน้าที่ของสปบ เจ้าหน้าที่ของค่ายศรียนนท์ทุกท่านและท่านผู้เข้าการฝึกอบรมทุกท่านครับ ผมขอแสดงความ ยินดีและก็ชื่นชม ในความสำเร็จ ในการฝึกอบรม ในหลักสูตรลักษณะเร่งรัด เช่นนี้ นะครับ ชื่นชมจริงๆ ต้องขอบคุณมากๆสำหรับท่านคณาจารย์ ทุกท่าน โดยมีท่านผู้กำกับ ของค่ายศรียนนท์แห่งนี้นะครับ ที่ได้ทุ่มเท เอาอกเอาใจใส่ เรื่องของการฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ของสรรพสามิตศุลกากรและก็สคบ ของโรงเรียนสูบครั้งนี้ในหลักสูตรนี้นะครับ ขอชื่นชมแล้วก็ขอบคุณมากๆผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากการ สำเร็จซึ่งเป็นหลักสูตรหลักสูตรเร่งรัดอย่างนี้ไปแล้ว ท่านสามารถนำไปปรับใช้ กับกระบวนยุทธในวิธีในการปราบปราม ของทั้งสรรพสามิตและศุลกากร และของสคบด้วยนะในการที่สนับสนุน ของสคบนี่ต้องกล่าวพิเศษอีกทีท่านหัวหน้านะ ต้องขอบคุณมากๆเพราะว่า โรงงานยาสูบโดยสคบเป็นคนสนับสนุน งบประมาณทั้งหมดโดยคณะอนุกรรมการซึ่งผมเป็นกรรมการอยู่ด้วย ให้ความเห็นชอบนะแต่จริงๆก็ต้องขอบคุณทางโรงงานยาสูบและผอ.ยาสูบ นะครับ ที่ให้ สนับสนุนงบประมาณในการฝึกอบรมขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฝึกอบรมผมฟังจากรายงานแล้วแล้วก็สลับจับฟังจาก พรรคพวกเพื่อนฝูงและสิ่งรอบข้างตลอดห้าวันผมโทรศัพท์ ถาม แต่ไม่ได้ถามทุกคนในที่นี้ ผมถามสบางบางคนที่ผมมีเบอร์อยู่และพอติดต่อได้ว่าเป็นยังไงบ้างน้องวันนี้ ก็ได้รับการ ตอบรับว่าก็ดีแต่วันแรก ก็ เห็นว่าหลายคนหาทางกลับ หลายคนหลงเพราะ จี พี เอส พามาไม่ถึง นะฮะ หลายคนก็บ่นว่าทำไมถึงเร็วแม้แต่ผู้บังคับบัญชาเบื้องต้นของท่านเองก็ยังบ่นกับผมว่า ทำไม แจ้งมาเร็วขนาดนี้ใครจะส่งทัน ผมก็บอกเนี่ยเป็นการฝึกเบื้องต้นเป็นการฝึกความพร้อมเป็นการฝึกความรวดเร็วถ้าท่านจบกลับไปแล้วเนี่ยท่านก็ต้องพร้อมในพื้นที่ ถ้าหัวหน้าเรียกระดมท่านตอนตีหนึ่งตีสองว่ารถเนี่ยออกมาขนของเถื่อนออกมาตอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยท่านระดมได้เร็วแค่ไหนผมก็บอกว่าผมก็ผมฝึกเบื้องต้นแบบนี้ท่านจะส่งคนมาฝึกได้เร็วแค่ไหนพวกท่านก็เหมือนกันโดนฝึกมาแต่เริ่มเข้ามาอบรมครั้งแรกโดยท่านไม่รู้ตัว หลายคนก็บ่น ขันก็ต้องเตรียมขันมาด้วยต้องเตรียมผ้าขาวม้ามาด้วย แต่ผมก็บอกแล้วว่านี่คือการฝึกไม่ใช่มาปิกนิก เป็นการฝึกใน ยุทธวิธีและหลักสูตรที่พิเศษ แต่ณวันนี้ผมเชื่อว่าท่านประทับใจ ท่านยังกลับไปนึกถึงวันแรกที่ท่านเข้ามาหมด สรรพสามิตกับโรงงานยาสูบพอผบกทำอะไรเนี่ยโรงงานยาสูบทำอะไรเอาผมมาทำอะไร หลายคนนึกว่าฝึกอบรมแบบทั่วๆไปอยู่โรงแรมมีผ้าเช็ดตัวหลายคนไม่มีผ้าเช็ดตัวมา แต่นี่คือการฝึก และทำให้ท่านแกร่ง ทำให้ท่านกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันทำให้ท่านสามารถที่ป้องกันตัวเองทรัพย์สินญาติพี่น้องได้ จากห้าวันนี้แหละ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็ ความเป็น unity ของกระทรวงการคลัง ท่านจะอยู่สรรพสามิตศุลกากรโรงงานยาสูบ ก็กระทรวงการคลังโดยเฉพาะโรงงานยาสูบนะฮะ แล้วท่านต้องมีภารกิจหนักกลับไปผมเพิ่งประชุมกลับมานะครับว่า ทิบดีสั่งให้เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษี ภาษียาสูบหายไปเมื่อปีที่แล้ว หกพัน ล้าน โรงงานยาสูบเก็บภาษีกรมสรรพสามิตปีนึงประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้าน ที่มันเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆเงินเดือนต่างๆนั่นคือรายได้จากภาษียาสูบ เพราะฉะนั้นท่านมีภารกิจที่จะต้องทำไอ้หกหมื่นล้านไอ้หกพันล้านที่มันหายไปเนี่ยมันกลับเข้าไปงบประมาณได้ยังไง ท่านมีภารกิจหนักแน่นอนในฐานะหาเงินให้กับรัฐ หาเงินค่าใช้จ่ายณเวลานี้สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ว่าเชื่อว่าสิ่งที่จะตามมาคือสิ่งที่ดีนะครับในการที่จะ พาประเทศชาติของเราให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ท่านเป็นหน่วยหนึ่ง ของการพัฒนาประเทศเพราะท่านเป็นคนช่วยเหลือในการจัดเก็บภาษีให้กับรัฐ ตั้งเป้าไว้ หกหมื่น กว่าล้านในปีหน้าของโรงงานยาสูบท่านต้องมีภารกิจตรงนั้นด้วย ถ้าท่านบล็อก บุหรี่เถื่อนได้บล็อกบุหรี่ปลอมได้ โรงงานยาสูบก็จ่ายเพิ่มได้ เพราะคนก็มา บริโภคของโรงงานยาสูบเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นฝากท่านไว้นะครับนำเอาความรู้ต่างๆที่คณาจารย์ที่ครูฝึกมอบให้ท่าน ไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวท่านเองกับครอบครัวกับเพื่อนฝูง ผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านได้นอกจากในเรื่องงานแล้วท่านใช้ในเรื่องของชีวิตประจำวันได้ อย่างน้อยๆผมเชื่อว่าถ้าเมียตบท่านท่านหลบท่านแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะมีนะครับไปฝึกกับผู้ที่บ้านก็บ้างก็ได้นะครับเมื่อโดนเมียแทงก็ทำยังไงนะครับ มีข่าวเรื่อยๆนะ นะครับในเรื่องของครอบครัวนะครับแต่ก็ใช้ในทางที่ถูกนะครับอะไรก็แล้วแต่ดาบสองคมถ้าท่านใช้ในทางที่ถูกมันก็ถูกถ้าท่านใช้มีด ทำครัวไปหั่นมะเขือหั่นเนื้อหั่นหมูมันก็เป็นเครื่องทำครัวแต่ถ้าเอามีดทำครัวไปจิ้มพุงเขามันเป็นอาวุธ เพราะฉะนั้นท่านเลือกใช้ให้ได้เลือกใช้ให้เป็น แต่สิ่งที่ผมเชื่อว่าท่านสามารถปรับใช้ได้คือยุทธวิธีเพราะหลายท่าน ทำงานมาแล้วแหละเคยล็อกรถเคยไล่รถ ผมเองก็เหมือนกัน ผมก็เคยทำงานแบบท่านผมอยู่ฝ่ายปราบปรามมาตั้งแต่สี่สาม ผมเคยไล่รถเคยบี้กับรถเคยขับมอเตอร์ไซค์ไล่เคยขับรถยนต์ไล่ เคยตกกระเมนตีลังกาแต่มันไม่ตายเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ยุทธวิธีแบบนี้ช่วยท่านได้ นะครับ ก็ขอยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับคณาจารย์ขอขอบคุณท่านผู้กำกับแล้วก็สถาบันแห่งนี้คือค่ายศรียานนท์ ในนามของโรงงานยาสูบนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านด้วยที่ให้ความสนใจเรื่องการฝึกอบรมและประสบความสำเร็จในวันนี้ ขอให้ท่าน มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในครอบครัว มีความสุข ในการใช้ชีวิตดำรงอยู่อย่างพอเพียงตามทฤษฎีของในหลวงเรา นะครับดำรงหน้าที่ดำรง ความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในการทำงานสร้างความโปร่งใส ที่แสดงออกให้ประชาชนได้เห็นได้ว่าถึงแม้เราอยู่ฝ่ายปราบปรามเราก็ปราบปรามอย่างโปร่งใสนะครับไม่ไปเรียกนาทาเล่นเขาไม่ไป พูดง่ายๆว่าไม่ไปหา ไอ้ที่สิ่งที่ชอบนะครับสิ่งที่ได้มาเนี่ยมีเงินลงเงินรางวัลถูกต้องอยู่แล้วนะครับท่านก็ไปปรับใช้เถอะ แล้วมันจะดีสำหรับท่านเอง คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เชื่อผม ถ้าท่านทำไม่ดีเนี่ยมันเป็นทุกข์ ถึงใครไม่เห็นท่านเห็นแล้วจะเป็นทุกข์ในใจตลอดไม่รู้จะโดนเมื่อไหร่ไม่รู้จะนายจะรู้เมื่อไหร่ ตราบใดที่ท่านทำไม่ถูกนะ มันก็จะทำให้ท่าน เดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมาทีหลังได้ ชีวิตประจำวันก็จะไม่สงบสุขเพราะฉะนั้นใช้หน้าที่ในทางที่ถูกที่ควร สิ่งที่ได้มาขอให้ทำเป็นการทางชอบธรรมท่านตามน้ำได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปทวนกระแสไม่ต้องทวนน้ำและท่านจะเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแล้วก็ มีความสุขในการทำงานมีความสุขในครอบครัวพ้นจากภยันตรายทั้งปวงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านตลอดเวลา ขอบคุณมากครับ